นวนิยาย เรื่อง ผจญภัยทุ่งกุลาร้องไห้ บทประพันธ์โดยคำพูน บุญทวี ตอนที่ แปดจุดสอง พ่อใหญ่หลายชื่อบอกว่าไม่แน่ เพราะจากแกมาห้าสิบปีแล้ว บางทีอาจยังมีชีวิตอยู่ก็ได้ เพราะพระฤาษีผู้แก่กล้ามีอายุยืนหลายพันปี พระฤาษีมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์สามารถถอดวิญญาณล่องลอยไปในอากาศได้ บางทีไปหลายวันวิญญาณจึงกลับมาเข้าร่าง บางทีไปท่องเที่ยวอยู่เป็นเดือน กลับมาก็เห็นมดปลวกแทะกินเนื้อหนัง จนหมดเหลือแต่กระดูก เหตุใดพ่อใหญ่จึงไม่อยู่กับพระฤาษี จะได้ถอดวิญญาณไปเที่ยวเหมือนท่านยังไงล่ะ แสงฟ้าถาม แกเล่าว่าไม่สามารถจะทำให้มีอิทธิฤทธิ์เหมือนท่านได้ดอก ทุกวันนี้ตั้งใจอยู่อย่างเดียวว่าไม่ฆ่าสัตว์ใหญ่ ช่วยเหลือสัตว์ทุกชนิดที่บาดเจ็บ จนมันรู้ฟังภาษาแกพูด และจนมีหมีมาช่วยตำข้าวเปลือกให้ หากอยากรู้อยากเห็น จะร้องเรียกมาให้ดูเดี๋ยวนี้ หินกับแสงฟ้าพูดว่า เอาไว้พรุ่งนี้ดีกว่า เนื่องจากว่าขวัญเพิ่งบินกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว ว่าแต่ว่าอย่าให้มันขบกัดหรือถลกหนังหัวพวกฉันก็แล้วกัน พ่อใหญ่หัวเราะหึหึพูดขึ้นว่า มันรู้ภาษาและกิริยามารยาทเหมือนเด็กน้อยอย่างพวกสูนี่แหละ ถ้าอย่างนั้นเย็นนี้พวกสูต้องไปฝัดข้าวเองเพื่อนึ่งกินมื้อเย็น พรุ่งนี้จึงเรียกหมีมาช่วยตำข้าว บางทีมันอาจมีผลไม้มาฝาก ส่วนลูกระกำสุกนั้นไม่กินแล้วเพราะหมีกำลังท้องอยู่หลายตัว หมีเคยกัดกันเคยแย่งลูกระกำกันไหม ภูถาม แกเล่าว่า เคยมี แต่แกไปห้ามอาฆาตโทษไว้ มันจึงเลิกทะเลาะกัน แล้วชวนกันไปดูที่นอนของแกในกระท่อม นั่นที่นอนของข้า มีหนังหมีแก่ตายตากแห้งสองผืนปูรองนอน นั่นไม้ท่อนแทนหมอนหนุนหัว ใช้จีวรขาดขาดพันรอบตัว ก็นุ่มหัวดี แต่ก่อนข้าจะหลับจึงเอาหมอนออก ข้าจะนอนหงายเหยียดขาแขน คือคนตาย นอนท่านี้สบายที่สุดและดีที่สุด เลือดลมแล่นสะดวก ตับปอดและหัวใจทำงานสะดวก นั่นหิ้งพระของข้าทำแบบง่ายๆด้วยไม้แก่น จะบูชาองค์เดียวเล็กๆ พระองค์เล็กๆเท่านั้นก็เป็นของข้าใส่ย่ามมา ทิ้งหิ้งพระนั้นไม่จำเป็นต้องทำด้วยทองคำเหมือนเศรษฐีมีเงินดอก ลางคนทำหิ้งพระอย่างดีมีพระพุทธรูปทองคำ แต่หัวใจเป็นโจรประพฤติตนข่มเหงเอาเปรียบชาวบ้าน นั่นผ้าจีวรพาดอยู่ราวเหลือสองชิ้น ถ้านุ่งขาดวันใดข้าจะนุ่งใบไม้ ข้าไหว้พระก่อนนอนและตื่นเช้าจนเป็นนิสัย ไม่มีสิ่งใดในโลกทำให้มีความสุขเท่าทำใจให้สงบ ให้เย็นที่สุดโดยไม่มีความต้องการสิ่งใดทั้งสิ้น พ่อใหญ่ลงจากกระท่อมไปชี้ชวนดูสัตว์ที่ขังอยู่ในคอกและในกรงพลางพูดว่า ตัวนี้คือนกกระเรียน ขาเจ็บถูกพังพอนฝูงหนึ่งไล่กัด ข้าไปเห็นจึงอุ้มมันมาขังไว้รักษาแผลอยู่เดือนเศษแล้ว ทายาให้มันทุกวัน หายแล้วแต่ยังไม่แข็งแรง อีกสักสิบวันจึงจะพามันไปปล่อยหาคู่สืบพันธุ์ พวกสูไปที่ไหนเห็นคนจะฆ่านกกระเรียนจงห้ามเขาไว้ ไม่อย่างนั้นมันจะสูญพันธุ์ไปหมด อีกพันปีหรือสองพันปีข้างหน้า อาจจะไม่มีคนรู้จักนกกระเรียน นั่นคือลูกนกขุนทองที่ข้าเล่าให้ฟัง ไม่จำเป็นต้องตัดลิ้นเหมือนนกแก้วเพื่อให้มันพูดภาษาคนได้คล่อง ผู้ใดตัดลิ้นนกขุนทอง หรือนกแก้ว จะมีเจ้ากรรมนายเวรตามไปสนองชาติหน้า ลิ้นจะกุดพูดไม่มีเสียง หรือไม่ก็ลิ้นคับปากพูดไม่รู้เรื่อง บางคนรับกรรมในชาตินี้ มีอันปากเปื่อยปากเน่า รักษาด้วยยาวิเศษก็ไม่หาย นั่นลูกวัวกระทิงเหลือจากฝูงหมาในไล่กิน ข้าไปช่วยทันมีแผลเวอะที่สะโพก ใส่ยาให้มันมาสองเดือนกำลังจะหายสนิท ใบไม้อ่อนอาหารที่มันชอบข้าก็ไปหามาให้มันกินทุกวัน ถ้าพวกสูอยู่ที่นี่ไปหลายวันจะได้ช่วยข้าบ้าง มันหายเดินได้แข็งแรงจะพาไปปล่อยอยู่กับฝูงวัวกระทิง ในกรงถัดไปนั่นก็เป็นหมีเพศผู้ตัวหนึ่ง มันกัดกันสู้เขาไม่ได้จนมีแผลเวอะที่คอ ตอนนี้ร้องได้บ้างแล้ว มันมีอายุมากแล้วจึงสู้หมีหนุ่มที่ชอบอวดเบ่งข่มเหงตัวอื่นไม่ได้ สองเดือนข้างหน้าข้าจะพามันไปปล่อยให้อยู่กับพวกหมี แต่คงอยู่ไม่นานมันคงตายเหมือนหมีแก่ทั่วไป เหมือนสัตว์และคนที่แก่ชรานั่นแหละ ส่วนข้านี้จะอยู่ที่นี่ไปอีกสักยี่สิบปี ก็จะลาพวกสัตว์เหล่านี้ไปโดยไม่มีวันกลับ เอ่อ พ่อใหญ่ตายแล้วจะอยู่บนเมืองสวรรค์หรือเมืองนิพพานอย่างคนล่ะ หินถาม แกสั่นหัวพลางพูดว่า เมืองสวรรค์กับนิพพานไม่เหมือนกัน เมืองสวรรค์อยู่บนท้องฟ้าล่องลอยอยู่ในห้วงจักรวาล ส่วนคำว่านิพพานหมายถึง คนทำใจให้สงบเย็น ถ้าสูโตใหญ่ขึ้นมาได้บวชเป็นพระ จึงจะรู้และเข้าใจ จึงจะรู้ว่าพระเจ้าที่สร้างโลกสร้างสัตว์มีบุญคุณต่อคนปานใด หมายถึงพระพุทธเจ้าที่คนกราบไหว้ใช่ไหม ภูถาม พ่อใหญ่อธิบายว่าไม่ใช่อย่างนั้น พระเจ้าที่ว่านี้ข้าหมายถึงพระเจ้าแห่งธรรมชาติต่างหาก พระเจ้าแห่งธรรมชาติที่ว่าก็คือ ดิน น้ำ ลม ไฟ สี่อย่างรวมกัน รอเวลา เวลานี้พระเจ้าธรรมชาติอยู่ที่ใดล่ะ แกตอบว่า เป็นมวลสารอัดกันแน่น ล่องลอยอยู่บนห้วงอวกาศโน้น นักดูท้องฟ้าโบราณเคยพูดว่ามีรูปกลมและลอยอยู่นับแสนดวง มันหมุนรอบตัวเองเหมือนดวงอาทิตย์ ถ้ามันระเบิดวันใด โลกเราจะระเบิดหายไปเป็นดินน้ำลมไฟ หรือไม่น้ำจะท่วมโลกหรือเกิดไฟไหม้จนไม่มีสิ่งมีชีวิตเหลืออยู่ สู ถามเรื่องอันใดก็ถามมาเลย พ่อใหญ่พูด แสงฟ้าบอกว่า อยากไปอยู่กับพระฤาษีที่ว่าถอดวิญญาณออกจากร่าง แกหัวเราะเยาะแหะแหะแล้วพูดว่า ตัวสูมีปีกบินเหมือนนก จึงจะไปถึงที่อยู่ของท่านภายในวันเดียว ถ้าเดินเท้าไปก็จะเสียเวลาอย่างน้อยสามเดือน หรือมากกว่านั้น ต่อจากนั้น พ่อใหญ่จึงให้ทั้งสามช่วยกันฝัดข้าวที่ตำไว้ เพื่อแช่น้ำไว้นึ่งกินมื้อเย็น ผัดฝัดข้าวแล้วเก็บกากข้าวออกอีก แสงฟ้าบ่นว่าข้าวเมล็ดเล็กเหลือเกิน ถ้าเมล็ดใหญ่กว่านี้จะไม่ลำบากเลย พ่อใหญ่ได้ยินจึงเล่าตำนานข้าวให้ฟังว่า การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ข้าวแต่ละเมล็ดโตเท่าลูกมะพร้าว ต้นใหญ่สูงเทียมหัวคน มีแม่ม่ายลูกติดคนหนึ่ง ใช้พร้าสับเมล็ดข้าว ด้วยความรีบร้อนเพื่อจะนึ่งกินมื้อค่ำ ด้วยความรีบร้อนทำให้มีดพร้าสับนิ้วมือขาดไปข้างหนึ่ง จึงให้ลูกมาสับแทน ส่วนแม่ม่ายก็หายามาใส่แผลพลางแช่งเมล็ดข้าวเสียงลั่นบ้านว่า ข้าวจันไรอะไรก็ไม่รู้ เมล็ดใหญ่เหลือเกิน คนที่บันดาลให้เกิดข้าวขึ้นมาช่างปัญญาทิพย์หลายๆ ให้มันโตเท่าหัวนิ้วก้อยก็พอแล้ว ถ้ารู้ว่าผู้ใดเป็นคนสร้างข้าวขึ้นมา กูจะเอาพร้าฟันหัวมันเละเลย พอพูดจบ เมล็ดข้าวเปลือกกลายเป็นเมล็ดเล็กๆขึ้นทันตาเห็น นางแม่ม่ายอัศจรรย์ใจยิ่งนัก จึงไปเรียกเพื่อนบ้านมาดู เพื่อนบ้านก็บอกว่า เมล็ดข้าวในกระบุงและในเล้าก็เล็กลงเหมือนกัน เมื่อรู้ว่าแม่ม่ายปากเสียทำให้เทวดาบันดาลข้าวเม็ดเล็กลง จึงขับไล่ให้นางไปอยู่ในป่า นางกับลูกจึงจำใจหนีไป ตั้งแต่คราวนั้นเป็นต้นมาเมล็ดข้าวจึงเล็กอยู่ในรวงมาจนทุกวันนี้ พ่อใหญ่เล่าเท่านั้น จึงเดินไปดูลูกวัวกระทิง แสงฟ้าพูดว่า พ่อใหญ่คนนี้รู้มากเสียจริง ผู้เสริมขึ้นว่า แกต้องมีอะไรพิเศษสักอย่างหนึ่ง จึงอยู่คนเดียวมาได้ หินพูดว่า แกน่าจะเป็นอย่างว่า อยู่ไปนานๆ แกอาจจะมอบวิชาอาคมให้กับพวกเราสักอย่างหนึ่ง ภูพูดว่าก็ดีเหมือนกัน เกิดมาเพิ่งพบคนสามารถพูดกับสัตว์ป่าได้ ขนาดใช้ให้หมีมาช่วยตำข้าวให้ แกต้องมีของวิเศษสักอย่างหนึ่งแน่นอน แสงฟ้าถามว่า พวกเราจะเอาของวิเศษอะไรอีก มีดหมอก็มี คาถาอาคมก็มีแล้ว จะให้เชื่อคำสอนพระธุดงค์หรือเชื่อพ่อใหญ่งู หรือเชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้า เหมือนพ่อใหญ่บอกกันแน่ ตะกรุดแขวนคออยู่นี่ เอาทิ้งเสีย ดีไหม หินบอกว่าไม่ต้องทิ้ง เชื่อทุกอย่างไว้ก่อน มีของดีอยู่กับตัวมากมาย ยิ่งจะทำให้ปลอดภัยในการเดินทาง บางทีแกอาจสอนวิชาปรุงยาพลังช้างสารให้ก็ได้ บ่ายแก่แล้ว พ่อใหญ่ให้ช่วยกันนึ่งข้าว แล้วชวนไปจับปลาในลำธาร เครื่องมือจับปลามีสุ่มกับสวิง ได้ปลาซิวปลาสร้อยทั้งปลาดุกปลาช่อน จึงชวนกันกลับ มอบให้ภูเป็นคนปรุงแล้วชวนแสงฟ้ากับหินไปรดน้ำพืชผักในไร่ ทั้งสองรดผักอย่างแข็งขัน แล้วไปเก็บยอดไม้ทั้งผลไม้มาให้สัตว์ป่วยกิน ดวงตะวันอยู่ห่างขอบฟ้าเบื้องตะวันตกสามวา ภูก็ทำความทำของกินเสร็จสรรพ ต่อมาไม่นานก็นั่งล้อมวงกินจนเหงื่อไหล ไคลหยด ส่วนพ่อใหญ่กินแต่ผลไม้พลางพูดว่า กินข้าววันละหนึ่งมื้อเท่านั้น บางวันก็กินมื้อเที่ยง บางวันก็กินมื้อเย็น นอกนั้นกินแต่ผลไม้ กินมาแบบนี้จนเป็นนิสัย ก็ทำให้แข็งแรงไม่เจ็บไข้ได้ป่วย เวลาสวดมนต์ไหว้พระและนั่งวิปัสสนา ทำใจให้สงบเย็น และว่าถ้าใครสักคนหนึ่งโตใหญ่ขึ้นเกิดเบื่อหน่าย ตัวเองจะมาอยู่กับแกก็ได้ แสงฟ้าพูดว่า ต่อไปพ่อใหญ่อาจเป็นฤาษีที่เก่งกล้า ขี่งูเหลือมหรือขี่กระทิงเที่ยวในป่าทะเลทรายได้ พ่อใหญ่ก็บอกว่า แกไม่สามารถทำอย่างว่าได้ดอก กว่าจะมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ป่านนั้นต้องบำเพ็ญศีลอยู่นับพันปี อยู่กินแบบนี้สบายแล้ว ถ้าพวกสูหวังว่าจะไปพบพระฤาษีที่ว่าต้องรีบเดินทางไปก่อนฤดูฝนจะมา ภูพูดว่า จะพากันรับใช้พ่อใหญ่อยู่สักสิบวันหรือมากกว่า เพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณที่พ่อใหญ่ช่วยชีวิตไว้ พ่อใหญ่พูดว่า แล้วแต่พวกสู ส่วนข้าไม่บังคับ หินพูดว่า มีอันใดจะสั่งสอนก็ขอให้สอนเถิด เพราะเวลานี้ทุกคนยังเป็นเด็กความคิดยังทู่อยู่ ยังปึกหลายเนาะ อีกคนว่า พ่อใหญ่พูดเสียงดังว่า ไม่มีคำสอนอะไรที่วิเศษนักดอก นอกจากให้ทุกคนมีความอดทนอดกลั้น เวลาโกรธให้นับหนึ่งถึงยี่สิบ และอย่าเอาโรคขี้คร้านขี้เกียจมาใส่ตัว โรคขี้เกียจเป็นอันตรายที่สุด ผู้เป็นคนต้องระวังโรคขี้เกียจที่สุด ยังมีอีกจะสอนให้รู้ วันนี้จำไว้แค่นี้ก่อนนะหลานนะ